สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อ มาผมมาปอกหรือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube Channel เด้อพี่น้องเด้อทางบ่าวแดก Channel เด้อพี่น้อง โอ้หมู่บ้านขอโทษขออภัยละสองมือเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งยากภารกิจครับ ยากน้ำไห้น้ำหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ่สิว่าบ่าวแดกไปซ้ายไปไส ยากน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องไปไถหน้าหดมื้อนี้ก็สิมานี่ให้เจ้าของคือเก่าล่ะครับสิปลูกอ้อยบัดนี้ เอาจังว่าสิมากิน ซอยจุ พาพี่น้องมากินซอยจุเนี่ยมื้อนี้จับแซ่บ เนี่ยติดมันพี่น้องเฮ็ดตอนใหญ่ๆไปเลยครับมื้อนี้บ่ต้องหั่นหั่นอยู่นี่เลย หั่นมาแล้วมาแตาบ้านน่ะแก้วก็เฮ็ดมาแตาบ้านแล้วครับมื้อนี้เนื้อมากิโลนึงผักนั่งอะหยาเฮาก็หลายเติบพี่น้องผักแค่เอาหมาก หมากหยังล่ะขี้นกขี้เน็กนี่แหละครับบักเขือบักแตงบักพวน้ำมื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อผักมาพี่น้องมาบัดนี้หิวข้าวหิวน้ำแบบพี่น้อง ก็เฮ็ดหยังก็ขออนุญาตบาดคำเติมน้ำยาก่อนคือเก่าล่ะครับ อยู่ตรงไหนตรงหน้ากินเนี่ยกินไข่ก็ต้องเติมน้ำนุงน้ำยานะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหมู่เพิ่นบ่กินดิบกินได้นะพี่น้องเด้อ ส่วนบ่าวแดกเพิ่นมักตัวมักกินดิบกินได้บางคนก็ว่า กินแต่ดิบ ก็แม่นของเพิ่นแหละพี่น้องขอโทษขออภัยเพิ่นผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ แมงวันก็หลายหลายพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่ตรงหน้าเพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่มันก็เลยปุ๋ยขี้ไก่ มาพี่น้องมาเติมน้ำยาก่อน โอ้ยสารคามน้ำมาต้องคือเก่าครับพี่น้องมายับเข้ามาบัดนี้พี่น้อง จิบกอจิบเก่า โอ้ยข้างล่างนะพี่น้องเนาะ อืม เอาเอาเอา อยาก บ่ได้กินหลายมื้อเลยพี่น้อง สองสามมื้อแล้ว ตอนนี้ไงแก้วเกินมาจากบ้านอะไรพี่น้องเด้อโอ้ยสอดบ่นำบ่เนาะสอนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม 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 กำเนิดกันเหนียวเลยพี่น้อง อืม หัวเหนียวก็ยังมักเสือมากินอยู่พี่น้องมัก ของแสบมันอยู่กับผู้มักพี่น้อง ตับกับมี ใส่กับมีพี่น้องหั่นมาเรียบร้อยเด้อมื้อนี้ใส่ก็ได้ มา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 พี่น้องมา มาซอยจุ มามาเข้ามา พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งรถไถเพิ่น มากินข้าวนำกัน โอ้เสียบครับพี่น้อง อืม เขาจะข้ามกัน ห้องท้อง มันยังสียาวเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ห้องท้องห้องใส่ก่อน หืม ไม่กิน พี่น้องตับ อืม ผักมาหน่อย เนื้อก็ต้องงามๆนะ ว่ามันกว้างกับใจหน้าหดจวงสองมือพี่น้อง ผักก็มีผักแค่เอาเลยพี่น้องเด้อลวกผักแค่เอา เหนียวเด้พี่น้องเด้อเจ้าห้างมักกิน ผมก็บอกเข้าใจเบ้าแดกกันนะพี่น้องก็มักกินสิ เสือ ใส่ แก้วก็เสียบเลยพี่น้องผมมันมันดีขนาด บ่ได้พี่น้องเบิ่ง กินอยู่ตรงหน้ามันอย่างนี้แหละครับแมงวันมันหลาย ว่าแต่ตอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยผมอยากสุดเอาไหมพี่น้องสอดอยู่ใส่นอ มาน้ำบนสอดนออุ่นนี่เด้ โอ้แมงวันไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ทั้งกินทั้งฟ้อนพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเอ้ย คักขนาด ซื้อเนี่ยมาโลนึง อืม แต่ละตอนนี่พี่น้องเอ้ย โคตรสะใจ สะใจบ่าวแดกดีพี่น้องผมมักนี่แหละครับหน่อยๆผมบ่มักกิน แต่จะเป็นหยังพี่น้อง อืม มา อืม ใส่กระคัก พอกันขอพี่น้อง กินห้องท้อง ป้าดเนี่ยโลนึงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเบิดบ่นี่ เดี๋ยวกินยังว่าอิ่มนะพี่น้องเนาะ อุ้ยสองเอาสองเอา เพียกหลายเลยพี่น้องเด้อผมใส่หลายเติบเลย อืม โอ้ คำใหญ่เสีย เกือบกินมาลงพี่น้อง ใส่บีอีกหน่อยพี่น้องเพียอีกหน่อยขี่เพียอีกหน่อยกัน ผมมาถึง นี่เลย ใส่แล้วก็กินเลย ติดมันไหมจะมันเสียบกันเลยพี่น้องเลย เสือนี่ไหม อืม มันมันไหมพี่น้อง ต้องกินทั้งฟอน อืม มามากินบ่ มาเบิ่งรถไถบ่ โอ้เจ้าของเพิ่นเจ้าของรถไถเพิ่นมาเบิ่งรถไถได้พี่น้องเด้อ เพิ่นมานั่งเบิ่งผมผมเบิ่งผม มาลุยคือเก่าเหรอครับ โอ้แมงวันพี่น้องเลยเพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่ในแถวนี้ครับ แมงวันมันมั่งกับปุ๋ยขี้ไก่ แต่ก็บ่สนดอกแสบคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย อืม ผมว่าอยากยังซื้อมากินอยู่พี่น้องเอ้ย คนมันมัก โอ้ตอนไงปีดิปีลำดีเลยครับเด้อ บางครั้งก็ได้ ตัวจะล้มปากกินไหนที่เก่าไหนพี่น้องเอ้ย อืม อืมน้องวันนะ ผักอันนี้มันเป็นผักอัน ยังบูครับ มันอยู่มาต้มแล้วมันอยู่ของผมมันหวานผัก ผักอย่างผักแค่นหน้า ภาษาไทยกับผักแค่นหน้าพี่น้อง ภาษาลาวกับ ผักอย่างไร จำไม่ได้พี่น้อง โอ้ยกินมะม่วนเลยพี่น้อง ยังวันหลายบทเว้ย ทั้งกินทั้งฟ้อนเว้ย ตับ ใส่ โอ้ยแมงวันไหม อืมหอมดีจ้า ยังบะเขือ อืม
ไปบ้านเขายางผู้ผู้มาผู้คนมาอะไรเด้อ แล้วเรื่องของแม่บ้าน ไปง่ายบ่
แล้วว่าอย่าง
ยาง
ฮะ
ยางใส่ฝา
โอ้ จังกินจังเบิ่งเป็นไถหน้าได้พี่น้องเด้อ เป็นไถอยู่นี่ล่ะ โอ้จังฟอดน้ำล่ะพี่น้อง
ดินดินมันแน่นเป็นหม่องเป็นหม่อง
หืม
ดินมันแน่นเป็นหม่องเป็นหม่อง
อืม อืม ตับเป็นใส่ก่อนพี่น้องตับกับใส่ โอ้ยังมักเลยพี่น้องเลยใส่ ครับนี่ จ้ามาเบิดอยู่พี่น้องเด้อ รำคาญแมงวันเลยพี่น้องตั้งกินตั้งฟอดนี่ผมบ่มักปัจจุบันมันกิน ม่วนดี อืม เนื้อเสือก็มักได้พี่น้องแต่ว่ามันถึงตอนไงโพดมัน บ่ได้มีดมานำในพี่น้องมื้อนี้หั่นมาแต่บ้านเลย มันก็จะได้กินคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะกินครับน้อยๆเอา แต่ตอนใหญ่ๆเว้ย อืม มันบักแตงไม่ได้กินผักนี่ไม่ได้กินด้วย มันบ่ดูผักพี่น้อง มันต้องมาบาป อืม บ่เบิดได้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้วโอ้ แมงวันหลายโพด ต้องกินต้องฟ้อนโอ้ย โอ้ยลืมบอกไม่ละบัดนี้ อืม ว่ากินมะม่วนซะพี่น้องเลยแมงวันหลายโพด หันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดกนี่เลยเพิ่มเด้อ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนั่นแม่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยังสู้กินสู้พี่น้องเบิ่งกับทาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ โอ้แมงวันหลายพี่น้องอิ่มละหลายพี่น้องเด้อ จักจังใดบ่กินกับบ่ม่วนครับแมงวันหลายโพดผมเลยบ่นั่นเอาสำหรับมื้อนี้ก็จะกินอีกจัก คำนึงเอาพี่น้องคำนึงแล้วก็จะได้เมื่อเนาะ แมงวันมันหลายเกินพี่กัดปืนพี่น้องผมกินบ่ม่วน อุ้ยใส่ยังอยู่พี่น้องใส่อยู่ยังอยู่ ใส่กับยังเนาะนอนยังเข้ากันเนาะใส่กับเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เนื้อยังหลายอยู่พี่น้อง สีออกก่อน อ๋อคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะแม่งมันวันหลายโพดผมกินบ่ม่วน โอ้ พอพอพี่น้องโอ้ยแมงวันไหม เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอสำนีนะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางเบาแดดบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอโทษขออภัยเด้อเพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าไล่หลังคือเก่าห่างกันแพ้กันโดดๆนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เบาแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนสิเฮ็ดหยังสู่กินมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ถ่ายเบิ่งได้พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สร้างแมงวันหลายพี่น้อง